สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้นะคะ มื้อนี้เฮาสิมาปลูกหอม หัวหอมที่เฮา จุ่มน้ำไว้ปาดหัวไว้เนาะจ้ะเนาะ ดินเราจะใช้เป็นดินถุงนะคะ เพราะว่าอยู่นี่บ่มีหม่องให้เอาดินคือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ คืออีสานบ้านเฮาเนาะ เฮาก็ต้องซื้อดิน อันนี้ดินที่สั่งมาจาก Shopee นะคะ ขออภัยในความไทยผสมอีสานเนาะจ้ะเนาะ รู้สึกว่ามันม่วนๆ จั่งใดก็บ่ฮู้ เอา ดินหนึ่งถุงที่นี่ อันเนี้ย มันตกถุงละเท่าใดฮึ 10 ถุงมันอยู่ที่ 2,500 มันอยู่ประมาณถุงละ 200 กว่าบาทถึง 300 บาทเนาะจ้ะ เฮาสั่งจาก Shopee แล้วแต่ว่ามื้อใดเฮาสิมีโค้ด ค่ะ เฮาสั่ง 11 11 12 12 ซี้ มันก็จะราคาถูกลงเนาะจ้ะเนาะ กระบะนี้เฮาใส่ดินสองถุงเด้อจ้ะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยให้มันงามๆ หน่อยจักหน่อย อันนี้ค่ะ หดน้ำไป มันจะยุบลงเด้อจ้ะเด้อ ถ้าหดน้ำไปมันจะยุบลงพอดี อันกระบะเนี่ย หอมใบม่อนใส่ถุงเดียว เพราะว่าตอนแรกน่ะ บ่คิดว่ามันจะยุบคักตอนหดน้ำเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้มันก็เลยยุบบักอย่างแฮงเลย ไว้ถ้าให้มันแตกหลายกว่านี้ เฮาจั่งย้ายใหม่ก็ได้ มาค่ะ ของหนู หนูจะปลูกให้อันนะ ให้ดินถมหัวมันไปเลยเด้อค่ะ กะบะเดียวพอบ่น้อ หัวหอม 1 กิโลนะคะ หัวหอมกิโลหนึ่ง หัวหอมอยู่นี่ตกกิโลละเกือบ 400 เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย กะบะเดียวบ่พอดอกพี่น้อง หัวหอมหลายโพด หัวหอมหลายโพดเนาะจ้ะเนาะ เอาใส่ไปสองอัน ใส่ไปสองอันนะคะ ความห่างความถี่แล้วแต่มักนะคะ ตามใจผู้ปลูก เอาที่สะดวก มีพื้นที่น้อยก็ใส่ถี่ๆ มีพื้นที่หลายก็ใส่ห่างๆ เนาะจ้ะเนาะ บ่มีทฤษฎีเด้อค่ะเด้อ ไม่มีทฤษฎี ปลูกผักตามใจชอบเนาะจ้ะเนาะ ปลูกตามใจชอบไปเลยนะคะ เวลาเราหดน้ำแล้วดินมันก็สิยุบลง โอ้ย ลืมเอาบัวหดน้ำมาจากอันนะ จากระเบียงเนาะจ้ะเนาะ หนูปลูกผักหนูจะปลูกอยู่สองที่เนาะจ้ะเนาะ อยู่ระเบียงบ้านกับอยู่บนดาดฟ้านะคะ อยู่ระเบียงบ้านกับดาดฟ้าเด้อจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ดาดฟ้านะคะ ตอนนี้เราอยู่ดาดฟ้าค่ะ นั่น ตามความชอบนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า ถี่ห่าง แล้วแต่มักไผมักมันนะคะเด้อ เสียบลงไปเลย โอ้ย สิไปปลูกใส่เนาะ อันซุมเหลือนี่ แช่น้ำหลายโพดเนาะจ้ะเนาะ คิดว่าหนึ่งกระบะน่าจะพอ มันก็กลายเป็นว่าบ่พอเนาะจ้ะเนาะ อันเจ้าของมีพื้นที่หน่อย พื้นที่ตรงดาดฟ้านี่มันอยู่ประมาณเท่าใดล่ะ ประมาณ 25 ตารางเมตรบ่ ปลูกทุกอย่างที่ตัวเองกินนะคะ คำขวัญ <laughs> ปลูกทุกอย่างที่เจ้าของคิดว่าเจ้าของสิกินเนาะจ้ะเนาะ อยู่สวนนี่ก็มีหลายอย่าง เดี๋ยวหนูสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ปลูกหลายอย่างอีหลี โอ้ยพี่น้อง บ่อยากปลูกกระบะใหม่เลย เพราะว่ามันจะกินพื้นที่กับผักอื่นๆ เนาะจ้ะเนาะ เราต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้ผักอื่นๆ อีก เอาใส่อีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หลายๆ หัวก่อนเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าบ่อยากเฮ็ดอีก บ่อยากใส่กระบะใหม่ แบ่งพื้นที่ไว้ให้ผักชนิดอื่นด้วยนะคะ สองคืนเด้อจ้ะ ฮากป่งหลายอีหลี บัวรดน้ำอยู่อันระเบียงจ้าพี่น้อง สิได้ลงไปเอาเนาะ นี่ค่ะ วันนี้หนูก็สิกบเด้อ หนูสิกบหน้า หนูสิกบหน้าแล้วก็จั่งสิรดน้ำนะคะ ก็สิป่งขึ้นมาแบบสวยงามเด้อจ้า เด้อ เสร็จแล้วไปเอาบัวรดน้ำก่อนค่ะ เอาบัวรดน้ำกันเด้อ มาแล้วพี่น้องจ๋า บัวรดน้ำค่ะ ตาฮักบ่ อ่ะ เฮาสิมาหดน้ำเด้อจ้าเด้อ บ่หดให้มันซุ่มแฮงเด้อจ้า เพราะว่าที่นี่ฝนตกบ่อยมากเด้อจ้าเด้อ จักหน่อยก็ครึ้มแล้วก็ตกมาอีก เดี๋ยวมันสิเน่าถิ่ม หดเพราะมันชุ่มน้อยเดียวเนาะจ้าเนาะ จักสองบัวก็พอแล้ว น้ำเฮาก็ตักเอาอยู่ถังที่เฮารองน้ำฝนไว้เนาะจ้ะเนาะ รองน้ำฝนไว้ตั้งแต่ช่วง เฮาก็หยุดตกมื้อวานนะจ้ะฝน แต่ว่า 4 วันก่อนหน้านั้นคือตกทุกวัน ตกจนว่าฮองน้ำได้เต็มถัง ถัง 120 ลิตรเนาะจ้ะ รองแบบว่า รองจากอันฐานของซิงค์ล้างมือเนาะจ้ะเนาะ เวลาฝนมันตกลงมารวมกัน มันก็สิไหลลงมาจากซิงค์ล้างมือ แล้วก็เฮาก็เอาไปฮองเอาเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้ว เฮามารอชมกันตอนมันป่งเด้อจ้ะเด้อ ว่าสิงามบ่ สวัสดีค่ะ